สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ บอนสีทุกๆท่านนั้นที่เคยรู้จักกันนะครับผมเนาะและก็มีอยู่ทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นบอนที่ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อันนี้คือบอนสีฮองเฮานะครับผม ซึ่งเวลา เราเลี้ยงไปนานๆนะครับใบเพิ่นจะใหญ่นะครับ แล้วก็มีความสดสวยนะครับผม นี่ครับจะให้ดูแต่ละต้นนะครับผม วันนี้นะครับจะมาบอกเทคนิคนะครับผมถึง วิธีการเลี้ยงบอนสีฮองเฮานะครับให้ ใบสดมันวาวแล้วก็สวยนะครับผม นี่คือ เลี้ยงแบบนะครับ ธรรมชาตินะครับผมเนาะ อันนี้คือ เลี้ยงแบบเจอแดดครึ่งวันนะครับก็จะ ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกท่าน นี่เป็นบอนที่ ยอดนิยม อีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่ขายเมื่อไหร่ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็รับเรื่อยๆนะครับสำหรับบอนสีฮองเฮานะครับ สำหรับสูตรปรุงดินนะครับผมเนาะก็จะมี ผสม อันนี้นะครับผมผสมขี้หมูนะครับผมเนาะ เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับ ตามต่างจังหวัดนะครับผมทุกท่าน ซึ่ง เวลาเราเลี้ยงไปนะครับผมเนาะนานๆนะครับ จะได้แบบ คุณภาพของใบเขานะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับใบจะมันวาวดีมากๆเลยนะครับผม นี่ครับดูยอดใหม่เขานะครับ แต่ว่าทุกต้นนะครับผมมีหัวทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นบอนที่ยอดนิยมอันดับต้นๆแถวตามหมู่บ้านต่างๆก็มีนะครับผมเนาะ ซึ่งแต่ละกระถางนี้ก็ ถ้าใครอยากได้นะครับก็มีแบ่งอยู่หลายกระถางอยู่นะครับผมเนาะซึ่งกระถางหนึงก็ตกอยู่ที่ต้นละร้อยกว่าบาทเองนะครับร้อยต้นๆนะครับผมเนาะ แต่เป็นฟอร์มที่สวยแล้วนะครับผมเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับแต่ละต้นนะครับผมเนาะจะให้ดูนะครับ นี่ ถ้าต้นใหญ่จริงๆนะครับเหมือนจังไงกระถางนี่นะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมที่สวนผมขายนะครับ แล้วต้นอื่นๆผมก็ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเองนะครับผมเนาะ ทุกท่านก็ ลองดูนะครับผมเผื่อใครสนใจนะครับอันนี้คือ วิธี การเลี้ยงและกะเผื่อใครอยากได้บอนสวยๆนะครับกับเบิ่งเอาเด้อครับผม กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับค่าส่งก็ห้าสิบ นะครับห้าสิบบาทแบบเหมาๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผม ต้นที่เราเลี้ยงไปสักปีสองปีนะครับเป็นหัวใหญ่ๆแล้วนะครับเขาจะมีสีสวยยังไงนะครับพาไปชมกันเลยครับ นี่ครับผม ใบเพิ่นจะสวยงามมากๆเลยนะครับผมเนาะใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับผม แล้วก็ใบเพิ่นจะค่อนข้างที่จะเข้มนะครับ อันนี้แบบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผมทุกท่าน สีธรรมชาติของเพิ่นนั่นจะ ออกแนวเข้มๆนะครับผมเนื่องจากโดนแสงช่วงเช้านะครับผมอันนี้ทุกๆคลิปผมก็จะพยายามบอกนะครับผมเนาะ ให้ตั้งบริเวณที่มีแสงแดดครึ่งวันนะครับ ไม่ต้องไปโดนทั้งวันก็ได้นะครับเนื่องจากช่วงบ่ายก็จะเป็นแดด เอ่อจะเผาไหม้ใบของเพิ่นนะครับผมเนาะ นี่ครับบางทีก็เป็นใบเรียวยาวนะครับผมเนาะซึ่ง สวยเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับฮองเฮานั้นก็เป็น ไม้ยอดนิยมจริงๆนะครับเพราะว่าขายได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะ อันนี้คือ สำหรับบอนมีอยู่ทั่วไปแต่ว่าจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการปลูกนะครับผม ถ้าท่านใดบ่มีอัน ขี้หมูนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรุงด้วยขี้วัวก็ได้นะครับผมเนาะ ซึ่งก็ได้ผลดีคือกันนะครับผมแล้วก็ ถ้าเราไม่มีใบก้ามปูหมักนะครับ เราก็ใช้เป็นขี้แกบนะครับผมเนาะแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็รดน้ำนะครับให้สม่ำเสมอนะครับวันละครั้งก็ยังดีนะครับผมเนาะเพราะว่าเขาชอบน้ำนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นบอนสีธรรมชาติตัวหนึ่งที่สวยๆมาฝากกันนะครับผมเนาะ เอาเป็นว่าถ้ามีคลิปอันไหนที่น่าสนใจนะครับผมก็จะมาลงให้ชมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ